ทุกคนเราไปได้เราเตอร์ Wi-Fi ใส่ซิมมา เสียค่าเน็ตตกเดือนละ100กว่าบาทเอง ตัวเราเตอร์เขาก็จะเป็นของ AIS นะคะ แต่เราสามารถใส่ได้ทุกซิมเลย แค่ใส่ซิมก็ใช้งานได้เลยไม่ยุ่งยาก ในกล่องเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้ประมาณนี้ เริ่มแรกเราก็ประกอบเสากันเลยนะคะ ขั้นตอนการประกอบโคตรง่าย แล้วก็มาใส่ซิมค่ะ อันนี้เราใช้เป็นซิมรายปีนะคะ ค่าเน็ตตกเดือนละ100กว่าบาท หรือใครจะสะดวกใช้เป็นรายเดือนรายวันก็แล้วแต่เลย แล้วก็เอาตัวแบตเตอรี่ใส่ค่ะ แล้วก็ปิดฝา เครื่องนี้คือใส่ซิมเปิดเครื่องแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ ง่ายมาก และในภาพคือไอกำลังทดสอบความแรงของเน็ตให้ดูค่ะ ซึ่งความเร็วเน็ตก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราสมัครเน็ตด้วยนะคะ ความเร็วที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย จึ้งอยู่นะแม่ นี่ แล้วทีเด็ดของมันก็คือตรงนี้ คือมันไม่ต้องเสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานได้ทุกคนเราจะพกไปไหนก็ได้ แล้วเราก็ขี่รถออกมาทดสอบให้ดูเลยนะคะ ว่าข้างนอกมันใช้ได้จริง ๆ ถ้าไม่ได้เสียบปลั๊กแบตก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมงค่ะ คือถ้าบ้านไฟดับเน็ตเราก็จะไม่ดับนะ มันจึงปะละมีแบตในตัวด้วยอะส่วนพิกัดอาจจะทิ้งไว้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้นะทุกคน